สวัสดีครับพี่น้อง มื้อนี้มีเมนูข้าวต้มรอบเช้าครับ เดี๋ยวมาเบิ่งกันครับ ก่อนอื่นก็ผักที่เราเตรียมไว้ครับ หั่นผักชีต้นหอม อันนี้หมูสับครับ ซื้อมาเมื่อวาน ข้าวก็ต้มไว้แล้วครับ ได้พักหนึ่งแล้วรอเดือดครับ พอเดือดแล้วก็ใส่เกลือลงไปครับ คนครับ รสดีผมใส่ไปก่อนหน้านี้แล้วครับ แต่ผู้ใดมีซุปคนอร์ก็ได้ครับ เป็นก้อน อันนี้ซีอิ๊วขาวด้วยครับ 2 ช้อน ก็ไม่ถึง 2 ช้อนทัพพีหรอกครับ ประมาณช้อนครึ่งๆ ช้อนครึ่ง ดูที่หม้อด้วย หม้อเบอร์ไม่ใหญ่ ใส่ไม่เยอะครับ ซอสฝาเขียวครับ สูตรใครสูตรมันนะครับ อันนี้สูตรผมเอง <laughs> ทำกินครับ จากนั้นเราก็มาตั้งกระทะ เจียวกระเทียมครับ นี่ฮะ เอาลงไปเจียว พอหอมได้ที่เราก็เอาหมูสับ หมูสับที่เราซื้อมาครับ เอาลงไปผัดเลยครับ ผัดให้เข้ากันเลย ผัดจนหมูสุกครับ กลิ่นหอมมาเลยครับ กลิ่นหอมกระเทียมเจียว หอมกระเทียม เอาละครับ พอหมูเริ่มสุกแล้ว ทีนี้เราก็เอากระทะวางออกแล้วก็ต้มข้าวต้ม แล้วก็เทลงไปเลยครับ เทลงไปใส่หม้อข้าวต้มครับ คนให้เข้ากันครับ แค่นี้ก็รอเดือด พอเดือดแล้วโอเคครับ ชิมน้ำดูครับ ชิมน้ำต้มดู น้ำข้าวต้มดู อร่อยครับ สูตรนี้ ปิดแก๊สเลยครับ ปิดแก๊สใส่ต้นหอมผักชีที่เราหั่นครับ ตามด้วยพริกไทยป่นครับ ใส่ลงไป หอมเผ็ดนิดๆ โอเค เรียบร้อยครับ น่าทานมากไหมครับ มาครับ ทานข้าวต้มด้วยกัน เสร็จแล้วครับ มาครับ ทานข้าวต้มหมูสับด้วยกันยามเช้าครับ ขอบคุณทุกท่านที่รับชมคลิปครับ บ๊ายบาย